ตามต่อ ตามคนสวยต่อครับผม
ดีครับ ต้องห้ามนะครับ
เชียงใหม่
ได้ครับ ถึง
เอา
เอฟซีล่ะ แล้วก็เอฟซีบิวแป๊บน้ำมาจาก
ชื่นชม
ทุกวัน
ใกล้ๆ นี่
บ้านแก
ได้ยินเสียง
มาจากเชียงใหม่ มาจากเชียงใหม่ไกล
อ๋อ มาจากเชียงใหม่
บ้านโนนสูง
มาสองคนเหรอ
มาสองคน แล้วมีใครมานั่งด้วยไหมคะ
ยังไม่มี
มาสองคน
เป็นต้นแรกที่ปอมแปมจะมานั่งใช่ไหมเนี่ย
ปอมแปมยังเดินเดิน
เออ ต้นไหนว่างจะนั่งตรงนั้น เอา
มาจากเชียงใหม่ เอฟซีล่ะ เขาติดตามน้องตั้งแต่แรกเลย เขาติดตามน้องตั้งแต่แรก
เหมือนนะ
ก็คุยตลกกันนะ
วัวก็เหมือน
มื้ออื่นอยู่ปะคะ พรุ่งนี้อยู่ไหมคะ 2 วัน 19 20 สอดแจ้งทั้ง 2 วัน เดี๋ยวเราไปลุ้น พรุ่งนี้เราจะไปดูพ่อเกษมอยู่หน้าเวที ก็จะไปลุ้นว่ามันจะอยู่ตรงไหนค่ะพี่น้อง เพราะว่า
เป็นหนึ่งในร้านของลูกสาวด้วย
เป็นหนึ่งในหนึ่ง เป็นมาดูมาลัย 1 ล้านนะคะนี่ เป็นหนึ่งใน 1 ล้าน
หนึ่งใน 1 ล้าน
มาลัย 1 ล้าน
แต่วันนี้พ่อแม่ก็จะขึ้นร่วม
ผู้สนับสนุนเนี่ยกำลังเงียบอยู่เบื้องหลังค่ะ
มาแล้วนะ
สำหรับเอฟซีนะครับผมที่อยู่ทางบ้านนะครับ พ่อ พ่อดาวผมอยากสอบถามพ่อหลอดครับ อันบวงสรวงเสร็จแล้วทำไมยังไม่อาบน้ำครับผม
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
เดี๋ยวไปหาน้อง
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือมากนะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่มากครับผม เป็นผู้ใหญ่แต่ว่าเนี่ยถ้ามานั่งเนี่ย การพนันอย่าให้เห็นนะ ไฮโลโบไพ่ป๊อกเด้งอยู่ที่ไหน อย่าให้พ่อไปเจอนะ พ่อเจอครับ พ่อเจอมืด สุดยอดมากครับผม เจอกันที่รีสอร์ท
เป็นยังหนุ่มลูก
เอฟซีไปแต่งหน้า แม่นค่ะ แถบนี่แม่นเบิดเลยค่ะ อะไรนะ หนูขึ้นนี่แหละค่ะ โชว์เปิด แต่ว่าหนูจะไปอีกพาร์ทที่สอง หนูก็เลยมารอได้ เดี๋ยวปอมแปมก็จะไปรอแต่งตัว
นี่แต่งแล้วใช่ไหม
แต่งเนี่ย
แต่งเลย
พ่อจองหกโต๊ะเลย
พ่อจองหกโต๊ะเลย สุดยอดเลย
ไม่เป็นไร
ขอบพระคุณนะครับ แม่ฮักน้องฮักแพงนะครับผม แม่ฮักน้องฮักแพงโต๊ะ B1 นะครับ
ถ้าได้วัวครับ
ถ้าได้วัว
ขอซื้อเลยนะครับ
ขอซื้อเลย
ขอซื้อหนึ่งตัวเลยครับ ได้ครับผม ยกมือได้เลยครับ
ทำไมน้องน่ารักจัง
ซื้อในราคา 80% นะครับ อีก 20% เป็นค่าขนส่งครับ ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศ อันนี้สำหรับพี่น้องที่มาชมในขณะนี้ก็เลย
แน่นอนครับ เข้ากลุ่มปิดได้เลยนะ กลุ่มปิดตอนนี้ราคาเท่าไหร่น้อง
ซูมไม่กิน
กลุ่มปิดวันนี้วันที่ 19 นะครับ ในราคา 129 บาทนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นนี้ด้วยนะครับ
มาจากเชียงใหม่
เราแจกวัวหนึ่งตัวนะ และออนไลน์อีกหนึ่งตัว
ขอให้โต๊ะ B1 2 3 4 5 6 ได้วัวสองตัว
แต่ว่า
แล้วก็พอได้วัวเสร็จปุ๊บก็เอาวัวไปผูกไว้ข้างหน้า แล้ววัวมันอยู่รถหนีหาจับวัวกันต่อครับ
เราไปโต๊ะ
ขอบคุณแม่ฮักน้องฮักแพง โอ้โต๊ะเลย
ดีครับคุณแม่ B4 นะครับนะฮะ
B4
โอ้ สวัสดีแม่ สบายดีนะ โอ้ ยังไม่แก่
ยังไม่แก่
ยังเป็นแซ่เป็นสาวอยู่เนาะ ตลอดเนาะ พี่นะฮะ อายุมั่นขวัญยืนนะคุณแม่นะ โสภิตสำเร็จผล
หมานแล้ว หมานแล้ว
โต๊ะของเรา คนไหนไม่จองก็ระวังตัวดีๆ นะ ก็ระวังจะถูกหวยนะ เราจะอวยพรทุกโต๊ะนะฮะ โต๊ะนี้ยังไม่มาเนาะ
โต๊ะนี้ยังไม่มา
เรายังไม่คุยดีกว่าโต๊ะนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
A6 ไม่ใช่ อัยการ ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ ขอถ่ายรูปก่อนหน่อย
ผู้พิพากษา
น่าถือ
มาจากเชียงใหม่ โอ้
FC
ครับผมนะฮะ มาหาลูกสาว สุดยอดมากเลยครับผมนะฮะ เดินทางมา 800 กิโลครับ
ขอบพระคุณ
FC เชียงใหม่ครับผมนะฮะ คุณเกษม พงษ์เดชนะครับ
ขอบคุณให้กำลังใจลูกสาวนะครับ คุณรถมาจาก
แสดงว่าวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังไม่กลับ
พรุ่งนี้ก็ยังอยู่
ที่บ้าน
ดีใจแทนน้องมากเลยนะครับผม ดีใจแทนน้อง เดี๋ยวพบกันนะคะ เดี๋ยวเราไป ก่อนอื่นก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องเอฟซีทุกคนครับ ที่ให้การติดตาม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วันนี้นะครับผมก่อนวันจริง ก่อนวันเปิดฤดูกาลทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ครับ ก็ได้จัดมีตติ้งกินข้าวฟังลำ นั่งกินข้าวไปนำฟังลำไปพร้อม ใกล้ชิดศิลปินที่ท่านชื่นชอบไปนำนะครับ
เดี๋ยวจักหน่อยลูกๆ ก็จะออกมาหา ใช่ครับ
พอมันจะตำ
ลบเพิ่น
ลูกแข้ว ลูกแข้วเหลือง พ่อจะมาให้มันถืกลูกไม่ได้นะ
เกิดวันหยัง
หนูเกิดวันอังคาร แต่ว่ามัน
มันบ่เหลืองดอก
ใครมาบ้าง
ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงนะครับ รออาหารที่โต๊ะนะครับ
มอบอะไรครับผม เชิญมา เชิญมอบนะฮะ
อ๋อ พ่อเอกไม่มา
เรียกแล้วเรียกอีกเดี๋ยวมา
ว้าว
ว้าว อะไรนี่ เขาเรียกอะไร
ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามา เอาเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ
แล้วสิซอยจุ
ครับ เชิญพี่น้องเอฟซีนะครับที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดนะครับผม อย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นเรา 2 วัน 234 บาท เราแจกวัวห้าตัวครับผม วันที่ 19 นะครับ วันนี้เรามีศิลปินรับเชิญด้วยนะครับพ่อหลอดครับ
ศิลปินรับเชิญคืนนี้โดยเฉพาะใหม่มาเลย โตเกียวมิวสิก
ครับผม นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มื้อนี้ยกขบวนมากแบบรถค่านะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่นิว ธีรพัฒน์ก็มา
ธีรพัฒน์ก็มา
เนี่ยครับ ก็มานำ และที่สำคัญวันนี้นะครับ เรามีแจกวัวหน้างานนะครับหนึ่งตัว และออนไลน์หนึ่งตัว
ออนไลน์อีกหนึ่งตัว
เนี่ยครับ แล้ววันที่ 20 วันเปิดฤดูกาลทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่
นำทีมโดยพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง เปิดโตพระเอกหนุ่ม นะครับ พระเอกหนุ่ม
สุดยอดเลย
สุรพล เนี่ยครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ พระเอกใหม่ครับผม เข้าสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการนะครับ ในวันนั้นวันที่ 20 นะครับ เราก็แจกวัวเหมือนกันนะพ่อ